พี่ปิมเป็นหวัดใช่ไหม
แต่สิกอยากไหลน้ำมูเนาะ
อะไรนะครับ พี่ปิมเป็นหวัดใช่ไหม ไม่รู้ครับ ถ้าเป็นหวัดจะให้ยานี้
เป็นยังเขาขอให้พาราไก่พาราหน่อยนะแม่
ลองนี่อันนี้มันจะแห้งกว่าพาราดีกว่าเส้น
Delete โอเค
ล่าสุดแบบว่า สะบัดสะบอมมากเลย
เอาไฟมันคือว่าแจ้งบาดเดียว
เออไฟมืดมากเลย
แม่งั้นแม่ไปบอกแม่เนี่ยว่าไม่เห็นไฟอายเนี่ยมันมืด สงสัย แบตเตอรี่มีปัญหา
มีตั้งแต่เมื่อที่แล้วผลอดถึงว่า สักพักก็บ่สน
ทำไม่ได้อ่ะ
ง่วงนอนมากเลยครับนอนไปนิดเดียวนอนไป3 ชั่วโมงกว่า
อาไหนสบายกเอ็มสมาเอ็นเอฟไอ
โอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ยแม่ข่อยจะไหลสวนบ่เป็น
ไหนคนดูไปไหนอ่ะอ๋อเห็นละ เออฉันบอกแม่อ้อยว่าไลฟ์สดแล้วจ้าแม่อ้อยบอกจ้าลูกจ้า
โอเคครับไลฟ์อีกเครื่องของแม่บิวนะครับ
จ้าอย่าเห็นพุงฉันนะจ้าพี่
มาเห็นผู้พงศกรก็ได้
อุ้ยเลิศว่ะ หล่อมากอ่ะบิวเมคอัพอ่ะสวัสดีครับ
ใช่ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เลยครับ คิดถึงเต้าแม่บิวมากเลย
ไอ้ผู้ใดอ่ะ
สวัสดีคุณอ้นนะครับ
ลงเยี่ยม
โรงงานเจียวบางตอ
โอเคอ๋อคุณโอโร อุ๊ยมีออเดอร์ของแจวบองด้วยนะ
ของใคร
ที่ร้านขายของยูเนียนอ่ะ
รอ
ที่ฝากซื้อ5 กระปุก
เลิศมันไม่เข้ากลับไปด้วยสิ
ใช่จ้า
เลิศเลิศเลิศมาถึงก็คือได้ขายแล้วอะ คือยังไม่ได้ไปไหนมาไหนเลยนะเนี่ย
เอองงเหมือนกัน
วันนี้อยู่ที่เขาตาลูพัทยาใต้นะครับ
เออ
ที่จำได้ปะ
อ่านแล้วหรือเปล่า
สวัสดีของแม่บิวแม่ทำไมของแม่น่าสงสารยัง3 คนนะ
เอออเนจอนาถใจเหมือนกันนะคุณผู้ชมทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
<laughs> แชร์ให้แม่บิวด้วยนะครับ
สังคมตรงนี้ฉันเริ่มใจไม่ดีละ ศูนย์ในพงศกรวันนี้แต่งหน้าเขียวให้ก็แล้วกันโมโห
เอาเรียกว่าหนาพะนะ
<laughs> งวนอ่ะสิซ่อมบอก เออเป็นหัวหน้า
ตายฮะเป็นกรรมใครแล้วบัด
ตายหาหัวหน้า
พี่อาอายไปไหนพี่อาอายน่าจะกำลังมานะครับเพราะว่าขอมาพร้อมพี่ส้มโอเพราะว่าพอสิขอมาลังหานก่อนมาสอมโชว์ไหม ลูกพันยากยุทธทะเลโดนๆลูกพี่บ้าว่ายานน้ำเนี่ยครับแต่ว่าพอยานน้ำมันยานตาตายน้ำ
เออ
อยากได้บางตอสั่งยังไง ทักไปเพจพิมพ์ว่า
เฮ้ยพี่ปรมาสวัสดีค่ะ
พ่อค้าเหรอร้านค้าเหรอ
ไม่รู้ ไม่ถึงอะไร
ร้านค้านกพงศกรนะครับ
เออ
สวัสดีแม่ๆทุกคนนะครับที่เข้ามานะครับ
สวัสดีนะแม่ค่ะ
ขอบคุณแม่อ้อยนะครับสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการนะครับให้แม่บิวมาดูแลนกพงศกร4 วันเลย
เออทุกวันตลอดไป
ขอบคุณแม่มากๆแล้วก็ขอบคุณชุดใหม่จากแม่2 ชุดแล้วก็เครื่องประดับต่างๆบาบาบาเอาเครื่องประดับที่ใช้ของแม่ไหม
คือว่าเธอซื้อเอง
เอาเหรอแม่มีเครื่องประดับด้วย <laughs> เยี่ยมไหม
คือว่าฉันมาเบิกจ้ะ
อย่าเพิ่งพูดเรื่องเบิกอย่าเพิ่งพูดเรื่องเบิก
เอออย่าพูด
เรายังไม่ได้ทำงานเราต้องรู้สึกว่าเราได้ทำงานได้เงิน งานเด็กเงินสกรจะคอยบอกเรียงการเสีย้
โอ ยจากซีมันเป็นจากซีพี่น้องเออ
มันเป็นเคสครับ
โอ้แค่ขัดยอกบอก
เคสคนเสียหางสีมีไปไหน
อุ้ยวันนี้หน้าขาวเท่าผนังนะคะหนูผนังไหนขาวเนี่ย
สวัสดีครับบ้านแม่บิวด้วยนะครับ10 ท่านแล้วนะครับ
ไม่น่าเชื่อ
เป็นไงสว่างขึ้นมาทันทีละ
อุ้ยแม่ พัดลมมาทางนี้ได้ไหมหนูฮอน
ไปสั่งการไง
ก็เลยได้เรื่องบอก
ถ้าว่าหัวหน้านี่มันมาไว้ ถ้าเขาไปบอกนี่พออีมันนั่นแหละ
แล้วก็มือใดเบิกเงินมันสิยิ้มแย้มแจ่มใสแบบว่าเฮ็ดให้เฮาอยู่หมดคืนถ้าว่ามือใดบ่ได้เบิกเงินมันสิหน้าบูด
เออแม่น
คือจังเขาโทรหานี่ฮัลโหลไม่เห็นไฟไอเนี่ยมันสิ3 วิ1 2 3ครับครับ
เออ
หามือใดที่ส่วนกันสิเบิกเงินปุ๊บเขาบอกว่าลาไม่เห็นไฟไอเนี่ยโอเคครับโอเคไปนี่แหละ
เออ
ต่างกันนะ
อ๋อต่างกันเออ
ลูกน้องเยี่ยเนาะบางที
เออ
พี่น้องผมเอาหยอกซื้อได้ครับ หมายถึงน้องแม็ก
ถ้าเขาบอกนี่ ตู้เย็นบ่ติดเขาบอกว่ามึงนี่บอกก็จำมันมา มันมาเป่ามาเห็นแล้วดิ
เห็นไหม
จมอีกละ
มันมาเขาบ่จำ
สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับที่ขอมารับชมรับฟังการไลฟ์สด
อุ้ยของฉันคนดู1,000 คนแล้วว่าเลิศจังขอบคุณมากเลยค่ะ
เอาลดลงแล้วไม่เหลือเจ็บ
ทำไมชอบฉีกหน้ากันแบบนี้
ไม่ได้ฉีดพูดความจริง จำได้บ่เนาะเหนือเพียงนี้เราไม่ได้ลองดูนะ มื่อนี้เดินทางมาด้วยความคิดหอยคิดถึงพี่น้องชาวพัทยาไตพี่น้องชาวเขาตะโลครับมื้อแรกนี่นะครับหลังจากที่ทำการแสดงเสร็จน่าจะประมาณ 2:00 ครับก็มีคอนเสิร์ตไปต่อที่ร้านศิลปินอีสานนะครับ ไปเจอกับพระเอกนางเอกของเราได้ที่ร้านศิลปินอีสานนะครับ
มีใครบ้างอ่ะ บิวเมคอัพนกพงศกรบิวเมคอัพ
แม่ไม่ไปให้นกนะ
ไหม
อุ้ยเพลงใหม่เหรอ
เพลงเก่า เอามาเราไหม
เพลงเก่าเอามา rearrange ใหม่เหรอ อ๋อให้แม่เอ้า
ถึกมือเจ็บ
แปลงมาเข้าหน้าเท่าใดวันนี้
โดนพัดลมหรือเปล่า
แปลงบอกเข้าหน้าเท่าใด
ไม่ใช่แม่ไม่มือ ข้างล่าง
แสดงว่านอนน้อย
3 ชั่วโมง
เพอร์เฟกต์
น้องๆจากใจเกินร้อยมาเล่นน้ำ
กันเลยเซอร์วิสเพิ่นบ่ได้นอนมาติ
ก็เลยได้ตื่น ก็เลยได้ตื่น
อะไรนะคะอ๋อน้องแต่ใจเกินแล้วบอกว่าผมมาแค่1 นาทีเองครับเขาว่างี้ แต่ว่าอ้ายล่างมาให้กลับ
เดี๋ยวว่า
อย่าว่าเถอะ
อยู่ว่าเด้อ สวัสดีครับสวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีน้องไอคิวบ้านแม่บิวด้วยนะครับ
เว้ยสวัสดีค่ะพี่คิว
แม่เปิดไปก็ได้นะ
พี่ปรมาไม่เดี๋ยวจะได้เจอกันเมื่อไหร่โอ้นั่นน่ะ
เอาคือไม่
เอาก็ซื้อไหม
สิพี่ปรมา
บอก
อุ้ยคุณตุ๋ยเขามาดูจ้า
เออ
<laughs> คุณพุทธชาติ
รอสวัสดีอาตุย สวัสดีคุณอานะครับวันนี้แม่บิวอยู่กับหมอลำนะครับ
เออ เออ
แต่อาตุยไม่ต้องห่วงนะอยู่กับลูก
โอ้ยตายละ
ไม่ได้อยู่กับผู้ชาย
เออ
ซึ่งปกติเขาจะไปหาผู้ชายเนาะ
คุณแม่ เออ
คุณอาก็เลยบ่นว่าทีกูนะ
คุณอาที่กูนะ
ไอออสได้ซื้อมาให้นี่
อะไรแม่
ไม่เหรอแม่
ไม่ใช่
บอก
ซื้อวันนี้ด้วย
มันเบาเด็ดไปล่ะ
ก็อาจจะได้ตัว เข้าไปเช็คแล้วไหม
คุณสกรร้องเพลงอะไร
คำสัญญาของหนุ่มบ้านนอกครับ
ร้องไงอ่ะ ฟ้ามืดกะคง
ดัง ใบตองบ้านป่า
อืม
พัดถิ่นมาเป็นใบตองกรุง ขอแรงงานมาจากบ้านทุ่ง ให้คนตึกสูง
คุณอาไม่มีคนมาแต่งหน้าฉันเลยค่ะวันนี้ฉันหน้าเมือก
โอ้ยเนาะ
สวยปะนั่นกับว่าหน้าเมือกฉันงง
สวยขึ้นเยอะเลยนะครับ
เออ
ไม่ได้เจอนาน เป็นแล้วเจอตอนไหนอะ
เออ ขอกู้เงินหน่อยบอกขอกู้เงินคุณอาหน่อย
คุณอาขอกู้เงินหน่อยครับ วงจะทุ่มทุนทำวงปีหน้าให้แบบอลังการเลย ก็เลยออกไปดีจากเนาะ
เออ เดี๋ยวขึ้นสปอนเซอร์ให้เลยครับ
เดี๋ยวขึ้นสปอน
สวิตแลบ
ได้เลยคุณอา
ยอดเท่าไหร่ก่อนขอเงิน
ยอด เอาสัก3ก็พอครับคุณอา
300เหรอ
ไม่ต้องบอกว่า3 ล้านหรอ
เออ เพราะมากถึงใจที่สุดคุณตุ๋ยบอกเพลงที่ร้องเมื่อกี้
อ๋อครับไม่พอเท่าคุณอาลองหรอกก็แล้วกันล่ะ
เพลงอะไรเนาะ ป่านมาฟังอีสานออกเนาะคุณแม่ก็ได้
เราฟังออกคนลบเก่งคืออย่าง
เออแล้วบอกได้ซีภาษา
คุณ
ฉันเงินบอกว่าเอาภาษามลายูได้ไหม มาเลเซียเอออย่างมลายูน่ะภาษาใต้ภาคใต้อ่ะ
เป็นคนจังหวัดอะไร
เก่งปวดออก
เป็นคนหลายจังหวัดมากเลยแม่ใช่ค่ะ อยู่เหนือก็เว่าเหนือได้
เพลงโชว์ใหม่ของบอสนกครับลองเป็นกำลังใจให้พี่น้องคนอีสานที่มาเฮ็ดงานในกรุงเทพ
3 ล้านเหรอ3 ล้าน
โอ้ยถ้าคุณอาจะ
เออเออ
เมตตาไม่ขนาดนั้นหรอกครับ
เออเออ
ป้ายไฟเต็มข้างเวทีเนี่ย
เออ
จะให้คุณอาถูกกว่าเพื่อนเลยเอาขึ้นมาบอกตอนไหนสิ
คนอื่นมาเข้าแล้ววันนี้
แล้วก็จะขายให้
เออ
เราขายของเก่งนะครับ
เออ
เนี่ยปลาร้าบองนกหมดวันละ5 ลังนะครับคุณอาเดี๋ยวฝากแม่บิวไปให้ชิม
อุ้ยจริงเหรอ เออเลิศ
ครึ่งปุก
คุณตุ๋ยทานปลาร้านะคะนางชอบ
ใช่ไหมปลาร้าบองนะครับคุณอาเดี๋ยวนกฝากแม่บิวไปให้ชิมนะครับ
ตาหวานก่อน ตาหวานก่อน
เป็นสูตรของทางนกเอง
ตาหวาน
ถึงแน่นอนฝากบิวอ่ะรับรองเลย
ปลาร้าบองทำจากงูแม่บิว
ต้มงูเหรอ โอ้ยแป้งไม่เข้าหน้าเลยพี่
อย่ามาโทษเจ้าของหน้านะตัวเองเป็นช่าง
เวลานอนไม่นอนไง
เพราะช่างแต่ทำยังไงก็ต้องให้มันเข้าสิ
โอ้ย
ต้องมีวิธีของช่างสิครับจะมาบ่นให้ลูกค้าไม่ได้นะ
เวลานอนไม่นอนไงคะ
พี่น้องเอ้ย มาแต่งหน้าคือมันสกมวย มาหอดปอกกันจะได้กัดกันลงกับแม่วิว ขอบคุณคุณอาที่เมตตาเข้ามาดูนะครับ
เออ
เพราะว่าถ้าไม่มีคุณอาก็คงไม่ครบ10 คนเนี่ยบ้านแม่บิวเนี่ย
เธอมัน10,000คนเห็นปะเลขศูนย์มันหายไป
เอาเต็มปุกค่ะลูกคนบอกว่าแซบอ๋อ
เออ
เราก็พูดหยอกคุณอาไปอย่างนั้นแหละใครจะเอาครึ่งปุกไปให้ล่ะครับ พูดหยอกซื้อๆ
เออพูดหยอกซื่อๆเออ
เอาไปสัก2-3 ปุกไปเลยเผื่อคุณอา ทานบ่อย
เออ
นะครับคุณอา
แต่มันจะอยู่ได้แค่ครึ่งชั่วโมงนะปลาร้า
ทำไม
มันจะบูด
อุ้ยไม่สิอยู่ได้3 เดือน
เออโอเค ค่อยใจชื้นหน่อย
จริงๆก็ไม่ต้องให้ถึงขนาดนั้นก็ได้นะครับคุณอา
เออ
สักครึ่งเดือนก็ให้มันหมด
กินทุกมื้ออาหารเนาะ
ใช่ เป็นอะไรกับเอารถยุไก่เดี๋ยวเขาไม่ได้มานั่งกันปูสาดเรื่องยุคางดังกันแล้วกัน
เออ
เนี่ยเขานกเป็นเพราะว่าพัดลมนะเวลานกแต่งหน้า
หรอ
ใช่ มัน
หลายเรื่องนะ
บางทีมันพัดฝุ่นมาไม่เห็นบอกฝุ่นเต็มหน้าพัดลมอยู่เอ้ยจะบ่เสร็จออกมา
หลายเรื่องเนาะ หลายเรื่องหลายราวเหลือเกิน
เล่นถึงตี 2นะครับ
อุ้ยฝุ่นเต็มเลยนั่น
ถือว่าน้อยอยู่นะแม่เพราะว่าแบบเพจอะ
ใช้สวีทแลบสิคะแม่ก็ไม่ได้นอนแต่งหน้า เออหยิบ
เดี๋ยวจะหาว่าคุยเถอะนะ
เออเป็นไง
นี่ เดี๋ยวจะหาว่าคุยนี่เขาก็ใส่อยู่ตลอดทุกเมื่อล่ะคุณอา
เออ อันนี้ลงผิวค่ะ
เนี่ยแล้วทาผิวตลอดเดี๋ยวจะทาให้ดูเลยก็ได้อย่างได้เลยเนี่ยไม่อยากโฆษณาหรอกอย่างก็จะมารีวิว
เออ เออ แต่ใช้จริงนะเออ เห็นไหม คุณอาเขายิ่งว่าฝากมาให้วงศกรเราไม่ถึงอยู่
ถึงแล้วคุณอาฝากมาให้น้องอีกนะ
ทีมิด
ใส่ดีดีพี่น้องกันแดดเนี่ย
แต่ดีจริงอันเนี้ยเลิศจริง
แล้วมันก็ทำให้ผิวเราแบบว่าขาวเด้งขึ้นมาฟูขึ้นมาด้วย
อุ้ยแล้วคุณแม่เขามีอันนี้จากทาจักรแลอันใหม่เลิศมาก
เนี่ย ใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวจะมาให้
โอเคเลย
อุ้ยใช้คำว่าทาจักรแล
แลกกันกับเจียบองนะครับคุณอา
แลกกันด้วย
แม่เรียบลงเลยนะเราจะไปร้องเพลงแป๊บเดียว
หรอมันจะหยือไหมล่ะลูก
โอ้ยมันบ่หอนปานนั้น แป้งฝุ่นอะไรก็ยังดีเนาะ
เพลงนี้หรอ
ใช่ครับ
เขาจ้างมาแต่งหน้าค่ะไม่ได้จ้างมาแต่งคอเนาะฮัลโหล
ไปปะกดมา
ไปไหน อีกนิดนึงได้ไหม
เอา
ขอใส่แป้งเค้กหน่อย อุ้ย intro ยาวเชียว
ผมก็จะมา
อะไร
มือลั่นเลยนะ ไม่รีบขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาก็เธอเล่นให้ฉันนะ หรือมันไม่เล่นขนาดนั้น
ก็เร่งสิ
อ้าว
ข้างในข้างเป็นท่าอยู่
โอ้
ขอบคุณน้องบิว
มาแต่งหน้าฉันก็ว่าออกรบไปเถอะไปดูกันหน้าเวทีกันค่ะทุกคนไปด้วยกันนี้แหละไป
ไปดูนะ
สวยมาก